ขอเปิดหัวคลิปตรงนี้เอาไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดทุกคนดูคลิปนี้จบเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ชอบหน้า Jamemy หรือทุกคนจะกำหมัดและหมั่นไส้ Jamemy ก็เป็นไปได้นะครับทุกคน อยากมีแฟนให้ไปหา แต่ถ้าอยากได้ร้านเติมเกมดีๆหนา งั้นแวะมาที่นี่เลย ร้านสตาร์บัคร้านเติมเกมที่โคตรจะไว ได้ของทันใจภายใน 5 นาที และทางร้านยังมีบริการเติม Robux อีกด้วย เช่น ID Pass และ Gift Card ยังไม่หมด สายขี้เกียจหรือไม่ว่าง ทางร้านยังมีบริการฟาร์มสุดโหด ฟาร์มเพชรลงหอคอยอีโบตัวละคร Anime Adventure หรือ AFK ฟาร์มเพชร ฟาร์ม Star Pass map All Star Tower Defense ก็ยังมี และ ยังมีขายรหัสไก่ตันเริ่มต้นกับรหัสเทพอีกด้วย เยอะขนาดนี้แถมบริการดีต้องไปใช้กันแล้วที่สตาร์บัคสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์ร้าน แนะนำขนาดนี้อย่าพลาดกันเด้อ งั้นไปดูคลิปกันต่อดีกว่า เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมเนี่ยตอนน่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jamemy กันทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับทุกคนเราก็กลับมาใน map All Star Tower Defender กันนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาทำคลิปอะไร เราก็ขอไม่บอกเอาละกันนะครับทุกคนอยากให้คนดูรู้สึกว่าทำไมมันเล่นอันนั้นจังนะครับทุกคนอยากจะให้คนดูรู้สึกแบบนั้นนะครับผมซึ่งก่อนจะรู้สึกแบบนั้นฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ให้เจมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว ในวันนี้พี่คิดเอาไว้ว่าพี่จะมาทำการลง raid นะครับทุกคนแล้วก็มาทำการแบบว่า feed ตัวละครนะครับผมซึ่งเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาจัดตัวละครกันดีกว่านะครับมาเดี๋ยวเราขอมาจัดตัวละครกันก่อนละกันมา Inventory ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงสัก raid ทันจิโร่แล้วกันนะครับทุกคนซึ่ง raid ทันจิโร่เนี่ยก็คือ raid ซัน raid นะครับเดี๋ยวเราขอเอาไอ้เจ้า2ดาวขึ้นไหลมาละกันนะครับทุกคนแล้วก็เอาไอ้เจ้าคาตากุริมาคามาโดะทันจิโร่ไอเซนคูเลอร์แล้วก็สปีดวากอนมานะครับทุกคนต่อมาพอเราจัดเซตมาแล้วเราก็ต้องเอา orb มานะครับทุกคนเพื่อที่เอา orb มาทำการบวกค่าพลังไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตัวนั้นๆนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเรามี orb อะไรนะครับซึ่งตอนนี้เรามี orb ประมาณเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอ orb ลุงเนี่ยใส่ให้ไอ้เจ้าหมวกลูฟี่ละกันทุกคนส่วน orb PI เนี่ยเดี๋ยวขอเอาใส่ให้อันนี้ละกันนะครับอ่ะใส่ไปเลยแล้วก็ orb ไฟเราขอใส่ให้ orb ไฟเราควรใส่ให้ใครดีเดี๋ยวขอดูซิงั้นขอ orb ไฟใส่ให้รีไวอัคแมนไปละกันนะครับทุกคนต่อมาก็จะเหลือ orb ตังนะครับ orb ตังก็ใส่ให้ตัวนี้ไปละกันนะครับผมโอเค ในเมื่อเราใส่ orb ให้ตัวละครไปแล้ว เราก็ไปลง raid กันสิครับทุกคนจะรออะไรล่ะครับไป มาครับทุกคนเรากะว่าจะไปลงไอ้เจ้า raid ของทันจิโร่นะครับซึ่ง raid ทันจิโร่ก็คือไอ้เจ้า raid อันนี้นะครับทุกคนไปลง raid ทันจิโร่กันดีกว่านะครับกดสตาร์ทไปเลยครับผม let's go เอาละครับทุกคนเราเข้า raid ของทันจิโร่มาแล้วนะครับซึ่งรหัสนี้มีคูณ3ไหมรหัสนี้ไม่มีคูณ3นะครับทุกคนแต่ว่าเราไม่รีบร้อนนะครับเราคูณ1ไปแล้วกันชิวๆแล้วเราก็ทำการกด เอาเป็น normal ดีไหมไม่เอาเอา extreme มานะครับทุกคนนี่เอา extreme มาเลยแล้วกันนะครับซึ่งณตอนนี้เราก็ต้องลงตัวฟาร์มตังก่อนนะครับทุกคนซึ่งเราขอลง Speed Wagon ไปก่อนละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขอลงฟาร์มตรงฟาร์มตังไปก่อนละกันแล้วก็ทำการเปิด auto skip เลยนะครับทุกคน ผ่านมาใน wave ที่2นะครับผมนะตอนนี้เรามีเงินประมาณ500นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาทำการลงไอเซนกันนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดลงไอเซนตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่ตึงนะครับเดี๋ยวเราขอลงไอเซนสักประมาณตรงนี้แล้วกันทุกคนลงได้ไหมตรงนี้ลงไอเซนตรงนี้ไปแล้วกันนะครับน้องๆอย่างเฟี้ยวนะครับพี่บอกเลยว่าไอเซนพี่เนี่ย damage อย่างตึงนะครับทุกคนระยะอย่างกว้างนะครับผมลงตรงนี้ไปหมดเลยว่าตีคุ้มนะครับพอเงินมาแล้วมีเงิน200เดี๋ยวมาทำการลงไอ้เจ้ามีเงิน400นี่หว่า400จะขอฟาร์มอีกสักแป๊บแล้วกันทุกคนฟาร์มสักแป๊บเราก็ได้ cooler นะครับอาจจะรอสักแป๊บหนึ่งละกัน ตอนนี้ก็มีเงินประมาณ 880 นะครับทุกคนเดินทางมาถึง wave ที่ 4 นะครับซึ่งถ้าเกิดลง cooler ไปเนี่ยมันก็จะแบบดูแบบธรรมดานะครับงั้นเราขอลงไอ้เจ้า 2 ดาวมาละกันทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราขอลงตรงนี้ละกันนะครับมันอาจจะแบบว่ามอนเข้ามาปุ๊บตีมอนตายปั๊บนะครับเพราะว่า damage แรงเกินนะครับทุกคนอาจจะลงไอเซนมาอย่างตัวนะครับไอเซนลงตรงนี้ไปละกันโอเคตึงๆมาเลย damage 10 นะครับมอนเลือด 1 ล้านชิลนะครับทุกคนดูท่าโจมตีนะครับเอฟเฟกต์มันต้องอลังการแน่นอนอ่ะเอฟเฟกต์ เวียงมันไป1ทีนะครับผมเอายังไงเรียบร้อยเอ้าแพ้ได้ไงวะทุกคนเซตนี้พี่คิดว่ามันตึงนะครับมันแพ้ได้ไงเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดแพ้แบบนี้ก็เลิกคุยนะครับเลิกคุยเอาจริงๆนะครับเมื่อกี้เนี่ยพี่ผิดหวังกับตัวเองมากที่ตัวละครมันโคตรดีเซตมันโคตรโหดแต่ทว่าพี่เล่นไม่เป็นลงไม่ดีนะครับทุกคนมันก็เลยแพ้นะครับโอเคฉะนั้นเราก็ขอไม่ลงแล้วเพราะว่าพี่ฝีมือกากนะครับทุกคนณตอนนี้พี่เหลือไปเห็นว่าเรามีประมาณ400 Stardust นะครับซึ่งเดี๋ยวเราขอไปทำการสุ่มดีกว่าทุกคนแต่ว่าเราขอไปสุ่มตู้ใหม่แล้วกันนะครับเป็นตู้ของลูฟี่นะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้ลูฟี่แล้วกันนะครับทุกคนโชว์ความมือทองนะครับผมเดี๋ยวขอกดละกันนะครับมาจัดไปดูซิว่าดวงเราเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะครับทุกคนข้ามแอนิเมชันไปเลยนะครับไม่เอาไม่เอาต้องการลูฟี่ต้องการลูฟี่อู้ได้บูม่ามาทุกคนแจ๋วแต่เราไม่ต้องการนะครับผมตัวละครค่อนข้างจะแบบว่ากิ๊กก๊อกมากๆนะครับอาจจะขอสุ่มอีกสัก2รอบแล้วกันทุกคนถ้าเกิด2รอบไม่มาก็คงต้องถอดใจนะครับรอบนี้ก็เป็นแอนิเมชันบอลน้ำเงินนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหเกลือชัดๆนะครับรอบนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นรอบนี้หรือรอบไหนพี่ก็เกลือนะครับทุกคนแต่ว่าพี่ก็ it's okay ทำการสุ่มๆไปนะครับรู้ว่ายังไงมันก็เกลือแต่ว่าเราก็ไหวชิวหรอมั้งโอ้ตัวละคร5ดาวมาเยอะนะครับเนี่ยสุ่มอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนรอบต่อไปสุ่มฟรีนะครับรอบนี้ก็คือแอนิเมชันบอลฟ้าเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็อุ้ย นารูโตะร่างเซียนทุกคน วู้ตัวอะไรเมื่อกี้มองไม่ทันนะครับมาสวยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยลูฟี่มาไหมลูฟี่เหมือนจะไม่มานะครับทุกคนมาเป็นแต่ลูคี้อะไรเนี่ยโอ้โหอย่างเกลือเลยนะครับนอนๆอะไรมันจะเกลือขนาดนี้พี่คิดว่าพี่มือทองนะครับทุกคนแต่ว่ามือทองผสมที่มันทองทองคือมันเปื้อนอึนะครับน้องๆโอเคไม่เป็นไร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 เลยทุกคนโอ้โหเลงโงคูมาโดนัทมานะครับทุกคนโดนัทยังมีรู้เรียบร้อยพอถ้ามันจะเกลือขนาดนี้ก็พอแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราขอมาดูซิว่าเมื่อกี้เราสุ่มได้ตัวละครไหนนะครับทุกคน เมื่อกี้เราได้ตัวละครไหนมามันมีตัวละคร5ดาวแล้วแต่ว่าพี่ดูไม่ทันตอนนี้เหรอ ตัวละครจริงๆพี่คิดว่าตัวละคร5ดาวเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่งนะครับทุกคนมันน่าจะแบบว่าพอตัวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราขอเอาตัวละครที่มันไม่เก่งมาทำการฟรีดีกว่าให้มันเก่งนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับทุกคนตัวนี้นี่คือไม่เก่งนะครับไพเรตอันนี้คือไม่เก่งนะครับเดี๋ยวเรามาทำการฟรีกับ5ดาวดีกว่าเพื่อมันจะเก่งขึ้นนะครับทุกคนอ่ะจัดไปมาเลยปึ๊บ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 เดี๋ยวเรามาทำการฟีดกับ5ดาวนะครับทุกคนเผื่อมันจะแบบเก่งขึ้นนะครับผมฟีดไปฟีดไปฟีดไปอ่ะฟีดแค่นี้น่าจะแบบว่าเก่งขึ้นนะครับผม damage เพิ่มมา19หรือ14สิอ่ะทำการฟีดไปเลยครับยังตึงเป็นยังไงล่ะครับน้องๆ damage จาก10กลายเป็น14นะครับ damage เพิ่มขึ้นมา4ก็ damage แรงขึ้นนะครับเป็นยังไงครับทุกคนอย่างเวอร์อย่างอันตรายนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาทำการฟีดไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะแบบว่าเอาเปรียบไปนะครับทุกคนเราต้องไปฟีดตัวอื่นด้วยนะครับผมซึ่งรอบนี้เราขอฟีดให้3ดาวบ้างละกันนะครับงั้นเราขอฟีดให้อุซึมากิตอนเด็กละกันนะครับทุกคนหรือก็คือคิซารุโตะนะครับทำการกดฟีดไปเลยนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เราจะแบบว่าฟีดตัวตึงๆนะครับก็คือแบบว่าตึงไม่ตึงก็ดูเอานะครับน้องๆนี่เดี๋ยวเราจะแบบว่าทำการฟีดให้หมดเลยนะครับผมนี่ฟีดให้หมดฟีดหมดไม่สนลูกใครนะครับทุกคนนี่เอาไปเลยจะจัดให้นะครับผมเดี๋ยวใส่7ดาวด้วยนะครับทุกคนนี่คาตากุริเอามันใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราล็อกเอาไว้ลืมไปอาจจะขอปลดล็อกก่อนละกันนะปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อนปลดล็อกปลดล็อกโอเคสวยเดี๋ยวเราเอาตัวละครที่มันดาวน้อยสุดมาทำการจัดนะครับอย่างเช่นตัวละครนี้สงสัยต้องเพิ่ม damage จากตัวละคร7ดาวนะครับทุกคนไปฟีดฟีดแล้วก็เอา6ดาวมาฟีดด้วยนะครับเพราะว่าของมันต้องมีนี่สปีดวากอนลูฟงลูฟี่เอาไปให้หมดนะครับเอาไปให้หมดตัวละครหมดแล้วทำการกดฟีดไปเลยครับทุกคนจัดไป3 2 1ไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอรีทำการกดฟรีไปเลยครับนี่บอกได้เลยว่าอย่างตึงนะครับทุกคนใครคิดว่าไม่ตึงแปลว่าคิดผิดนะครับนี่คือการเล่น All Star Tower Defense แบบถูกนะครับผม อย่างเวอร์อย่างตึงใครมันจะเวอร์เท่านี้ทุกคนตอนนี้เราก็แบบว่ามีตัวละครที่แบบโหดๆจัดๆนะครับทุกคนนี่ตัวละครเราคือแบบมันไม่ธรรมดานะครับแต่ละตัวสามารถผ่านได้ทุก rate นะครับทุกดันลงไอเซนก็ไหวชิลนะครับทุกคนเพราะตัวละครเรามันเก่งเกินมันเก่งเกินนะครับทุกคนเอาล่ะทุกคนในคลิปนี้ก็มาเล่นประมาณสักเท่านี้ละกันนะครับหวังว่าน้องๆเนี่ยจะแบบว่าดูเป็นแนวทางในทางที่ถูกนะครับทุกคนนี่คือการเล่นออสตาในแบบที่ถูกนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้เจมกันด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมจุ๊บจุ๊บ